เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกม RoV บน iPhone 6s Plus กับชิป Apple เอ เก้า นะครับในปี สองห้าหกเจ็ด หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไหวยังลื่นอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ FPS เท่าไหร่ปรับสุดเลยของรุ่นนี้ที่ปรับได้ เดี๋ยวผมให้ดูสัญญาณเน็ตนะครับ ผมใช้เป็นเน็ต Wi-Fi Hotspot มือถือนะทุกคน เป็นเน็ต สิบ เมก ของค่ายสีแดงนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เดี๋ยวนี้สัญญาณเน็ตค่อนข้างที่จะ หนึ่งขีดสองขีดนะครับ แล้วก็ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดแปด นะครับ ผมยังไม่ได้อัปเดต ตัว หก เอส Plus ไม่รองรับ iOS สิบเจ็ด สิบแปด แล้วถามว่ายังน่าซื้ออยู่ไหมก็มาดูหนังฟังเพลงได้นะครับ เล่นเกมอย่างพวก RoV Free Fire ยังไหวนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ปรับต่ำหรือปรับกลางๆดีกว่า เวลาเครื่องมันร้อนอ่ะจะเจออาการแหลกกระตุกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เครื่องพวกนี้มันจะร้อนง่ายมากนะครับการตั้งค่าก็ภาพ เอช ดี ได้ถึงขั้นสูงมาก แล้วก็การแสดงผลได้ถึงขั้นสูงนะครับ ความสว่าง Particle ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็การตั้งค่าโหมด frame rate สูงยังเปิดได้นะครับ เค้าโครงเปิดได้นะครับผม soft ลง soft light น่าจะไม่มีนะครับ soft light เล่นในโหมด rank ให้ดูนะครับ เพราะว่าเล่นโหมดทั่วไป ห้าวี ห้า นี่สุ่มเจอบอททุกเกมเลยนะครับผม สี่ห้า ตาก็เจอแต่บอท ลง rank Gold นะครับ ก็ยังสุ่มเจอบอทอ่ะ ตาสองตาแรกๆนะครับ นี่ตาที่สองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> มันจะสุ่มเจอบอทหรือเปล่านี่ถ้าเจอบอทก็ขออภัยด้วยละกันทรัพยากรในเกมผมโหลดเกือบหมดแล้วกันนะครับ ไม่ได้โหลดตัวละครนะครับ แล้วก็พวกกิจกรรมต่างๆเนี่ยผมไม่ได้โหลด แต่ว่าทรัพยากรในเกมเนี่ยผมโหลดหมดนะทุกคน ฮีโร่เดี๋ยวเอาเป็น ไอ้นี่มันเลือกอัตโนมัติ เดี๋ยวผมเอาไวโอเลตละกันนะ เหมือนบอทเลย เฮ้ยแต่ว่ามีบัตเตอร์ไฟนะ บัตเตอร์ไฟเอาฟินิชมานะ เอาตัวฟาร์มมา น่าจะคนแหละ โอ้โห โลโก้นี้เหมือนบอทเลย โลโก้ฝั่งผมกับฝั่งนู้นเหมือนบอทเลยนะครับ การจับคู่ก็ประมาณนี้ สเปคคร่าวๆเลยละกันนะครับ ก็ท่องสเปคค่อนข้างบ่อยเลย นะครับ สเปคคร่าวๆก็จะเป็นหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ผมชื่อ Apple เอ เก้า เลย แบต สองพัน กว่ามิลลิแอมป์ การ์ดจอของค่าย Power วี อาร์ นะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้โอ้โหค่อนข้างเล่นเกมได้ลื่นไหลแล้วก็เล่นเกมได้ดี แล้วก็ตัวนี้เปิดตัวมานานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว ห้าหก ปีขึ้นนะนะครับ หลายปีแล้วนะครับ frame rate นะครับก็อ่าหกสิบ ห้าสิบเก้า แปด ห้าสิบแปด frame rate นะครับ เวลายังไม่ได้บวกนะครับ อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ บางทีเวลาบวกเนี่ยยัง เจอคนสองคนนะครับ frame rate สามสิบกว่านะครับผม โอ้โห drop เยอะ drop เยอะมาก เป็นที่สัญญาณเน็ตด้วยนะ ทุกคนสัญญาณเน็ตแต่ละคน ของใครที่ใช้เน็ตบ้านหรือเน็ตสัญญาณดีอาจจะ frame rate นิ่งกว่านี้นะ สามสิบสาม frame rate นะครับผม แต่ก็ก็ลื่นนะ ไม่ได้กระตุกอะไรนะครับ touch สกง touch screen ก็ยังลื่นอยู่
An enemy has been defeated.
นี่โอ้คิวเป็นหนึ่งคิว การเดินอะไรเงี้ยเหมือนคนเลย น่าน่าจะคน ด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะคนแบบอาจจะเล่นไม่เก่งเหมือนผมก็ได้ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ นี่เวลาไม่ได้บวกนะครับ เวลาไม่ได้บวกมันก็ขึ้นห้าสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด หกสิบเอ็ด frame rate เลย เวลาบวกเจอเจอแค่สองคนอ่ะสามสิบ frame rate ก็ยังไหวทุกคนยังไหว นี่คือปรับสุดนะ ปรับสุดนะครับ ถ้าเปิดแค่หกสิบ frame rate ก็จะหกสิบ frame rate แบบหกสิบ ห้าสิบเก้า นิ่งๆเลย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
นี่คือเครื่องหลายปีแล้วอ่ะ เจ็ดแปดปีแล้วอ่ะทุกคน แต่ touch screen ยังลื่นนะครับ แต่ว่าหน้าจอเริ่มเสื่อมนะครับผม หน้าจอสีหน้าจออะไรเงี้ย แสงมันเริ่มเริ่มเสื่อมนะครับ แต่ว่าก็ยัง touch screen ได้ลื่นอยู่
A tower.
นะครับ
รวมกันเราอยู่ An ally has been defeated.
เรื่องแบตเตอรี่ก็ มันก็ตามตามอายุการใช้งานนะครับ เปลี่ยนแบตมาประมาณ สอง รอบนะครับ เจ็ดแปด ปีเนาะ เปลี่ยนแบตมา สอง รอบนะครับผม แต่ว่าก็เสื่อมรอบรอบที่ สอง ที่ สาม แล้วแหละนะครับ แล้วก็ต้องต้องเปลี่ยนอีกรอบ หนึ่ง
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ลุยเลย อย่าขยับป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
Nice assist.
ดีไซน์แบบคลาสสิกปุ่มกดนะครับผมแต่ว่าพวกรุ่นนี้มันก็เริ่มเก่าแล้วอ่ะทุกคน
และเชื่อมั่นในตัวเอง ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พวกชิป เอ เก้า A เอ สิบ อะไรแบบนี้ เอ สิบ เอ สิบเอ็ด นะครับ
Your tower has been destroyed.
แล้วก็รุ่นนี้มันมันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะเอามาเป็นเครื่องสำรองหรือเป็นเครื่องหลักก็ได้สำหรับน้องๆอ่ะ น้องๆที่มีงบน้อยอยากจะลองเล่น iPhone iOS นะครับผม มันก็พอได้อยู่นะครับ แต่ถ้าใครที่แบบมีงบค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอ่ะ ผมไม่แนะนำเลยนะรุ่นนี้แนะนำอย่างน้อยๆก็เอ่อแปดพัท แปดพัทก็ไม่ได้อัปเดตแล้วอ่ะทุกคน แปดพัทนี่ก็แนะนำไอแนะนำพวก iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง ขึ้นไปนะครับ ถ้ามีงบกันจริงๆหลักหมื่นเลยอ่ะ
Your tower has been destroyed. Double kill. Onslaught.
ไม่ก็ถ้าชอบหน้าจอเล็กๆก็พวก iPhone เอส อี Gen สอง Gen สาม ขึ้นนะครับ ที่ยังรองรับอัปเดตอยู่ แต่มันก็หน้าจอเล็กไปหน่อยนะครับ
An ally has been defeated.
มีปืนแต่ไม่มีความกล้า Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ล็อกเป้าหมาย ปัง
Bloodbath.
ยิงไปกี่ตัวแล้วนะ มันจบแล้ว ลุยเลย
An enemy has been defeated. Dominating.
ยิงไปกี่ตัวแล้ว
โอ้โห ช่วงท้ายเกมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงท้าย
Legendary! Your team has destroyed a tower. Shut down!
Nice assist.
Onslaught!
เอาลูกกระสุนฉันไปกิน
Legendary!
ช่วงท้ายๆเกมโอ้โหโคตร ping เลยทุกคนนี่นะครับโอ้โห ping มาก
Destroyed a
เน็ต ping ทุกคน frame rate อย่าง drop แล้วก็เน็ต ping เครื่องมันร้อนอ่ะทุกคนตาที่สองนะที่ผมเล่นนะครับนี่เลย
An enemy has been defeated!
ไหนมาลองเป็นเป้าฉัน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Legendary! Double kill!
โหเดินไม่ไปเลยนะครับถ้ามัน ping มันร้อนอ่ะมีกระตุกนิดๆนะครับโอ้โห
Enemy has been defeated. Triple kill!
อ่าโอเคนะครับผม
Nice assisting.
Aced! Legendary! An ally has been defeated.
โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับช่วงท้ายๆนะครับตาที่สองที่สามช่วงเวลาเครื่องมันร้อนเนี่ยมันจะเจออาการกระตุกหรือแหลก ping ด้วยนะครับแล้วก็แทบจะเล่นไม่ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเล่นปรับต่ำไหวกับลื่นปรับต่ำกับ ปรับต่ำกับปรับกลางๆเน้นโหมด frame rate สูงเอาไว้ยังลื่นอยู่นะครับกับ หก เอส Plus ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเรียกว่าเล่นเกม RoV Free Fire พับ จี ได้นะครับผมแต่ถ้าใครที่แบบเน้นจริงๆจังๆเลยก็ ลงแรงเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับผมแนะนำแบบรุ่นใหม่ๆดีกว่า แต่ถ้าใครที่มีงบน้อยก็ หก เอส หก เอส Plus ก็ยังเป็นรุ่นหนึ่งที่เอามาใช้เป็นเครื่องสำรองได้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับ ชิป เอ เก้า ก็ยังถือว่าไหวอยู่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมือถือราคาแบบเปิดตัว สามหมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กว่าบาทเลยนะครับแต่ว่าหลายปีก็จริงนะครับแต่ก็รองรับเกมใหม่ๆรองรับการใช้งาน หรือฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่